ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเรากำลังออกไปตามล่าขุมทรัพย์ ที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในป่าลึก แต่ซ่อนอยู่ในโลกดิจิตอลล่ะ
พอได้ยินประโยคแบบนี้ เมืองร้างดิจิตอลที่มี AI ทำเงินล้านกำลังกระซิบสูตรลับ โห มันกระตุกต่อมความอยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่า เฮ้ย มันคืออะไรกันแน่ แต่เดี๋ยวก่อน สมบัติที่เรากำลังจะขุดคุ้ยกันเนี่ย มันไม่ใช่ทองคำหรือเพชรพลอยนะ แต่มันคือกลยุทธ์การโน้มน้าวใจคนที่แบบโคตรทรงพลังเลย
ใช่แล้วครับ เรื่องที่เราเพิ่งได้ยินไปเมื่อกี้นี่แหละ เขาเรียกกันว่าฮุกทางการตลาด คือมันถูกออกแบบมาอย่างดีเลยนะ เพื่อดึงความสนใจให้ได้ในไม่กี่วินาทีแรก เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงได้ทรงพลังขนาดนี้
โอเค มาเริ่มกันที่ฮุกแบบแรกเลย ฮุกแห่งความลึกลับ แค่ฟังชื่อก็แบบน่าค้นหาสุดๆ แล้วใช่ไหมล่ะ มาดูกันเลยว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่
ประโยคที่ว่าอุปกรณ์เก่าๆ เนี่ยกำลังกระซิบสูตรลับ พร้อมจะรวยไปกับมันหรือยัง คือมันไม่ใช่แค่คำชวนธรรมดานะครับ แต่มันดึงเราพรวดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวทันทีเลย
และดูการใช้ตัวเลขสิครับ เงินล้านต่อวัน โอ้โห มันทรงพลังมากนะ คือมันทำให้เรารู้สึกเลยว่านี่คือโอกาสที่แบบมหาศาลมากๆ ที่อาจจะหลุดมือไป แล้วมันก็จี้จุดความอยากรู้ของเราแบบสุดๆ ไปเลย
คือฮุกแบบนี้เนี่ยมันเล่นกับจิตวิทยาของเราตรงๆ เลยนะ เริ่มจากจุดประกายความอยากรู้ด้วยภาพของเมืองร้างดิจิทัล จากนั้นก็สร้างความรู้สึกแบบกลัวตกรถอะหรือที่เรียกว่า FOMO ว่าเฮ้ย เดี๋ยวคนอื่นจะเจอความลับนี้ก่อนเรา และยังทำให้เรารู้สึกพิเศษขึ้นมาอีกนะ ด้วยคำว่ากระซิบสูตรลับ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจี้ไปที่ความอยากในใจเราคำสัญญาว่าจะรวยไงล่ะ
เอาล่ะ นอกจากความลึกลับแล้วนะ มันยังมีอีก 2 กลยุทธ์ที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะปรับเปลี่ยนจากไอเดียเดิมไปได้ยังไงบ้าง
มาลองดูฮุกแบบตั้งคำถามกันบ้าง การโยนคำถามมาว่า ถ้า AI ตัวเดียวทำเงินได้ 7 หลัก แล้วทำไมบางตัวมันถึงถูกทิ้งไว้ในโกดังร้างล่ะ มันเหมือนกับการทิ้งปมไว้ให้เราคิดตามเลยนะทำให้สมองเรามันแบบต้องหาคำตอบให้ได้เดี๋ยวนี้เลย
สังเกตไหมครับ การใช้ตัวเลขที่มันเป๊ะๆ อย่าง 7 หลักต่อเดือนเนี่ย มันทำให้เป้าหมายที่ว่าดูจับต้องได้จริง แล้วก็น่าไขว่คว้าขึ้นมาทันทีเลย
ต่อไปคือฮุกแบบสร้างความน่าทึ่งอะลองฟังดูนะ ลืมเรื่องโบราณสถานไปได้เลย สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในปี 2025 มันซ่อนอยู่ใน AI ที่ถูกทิ้งต่างหาก ตั้งแต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทำเงินวันละ 50,000 ดอลลาร์ ไปจนถึงโทรศัพท์ฝาพับที่รันบอทขายของได้ ฟังแล้วมันแบบเหลือเชื่อ แต่ก็น่าสนใจมากๆ เลยใช่ไหมครับ และแน่นอนตัวเลข 50,000 ดอลลาร์ต่อวัน มันทำให้คำกล่าวอ้างทั้งหมดดูน่าเชื่อถือแล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลย
ถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูนะ จะเห็นภาพชัดเลย ฮุกสร้างความน่าทึ่งเนี่ย มันจะเหมือนกับการเอาหลักฐานมายืนยันให้เห็นกันจะๆไปเลย เช่นซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ฝาพับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ในขณะที่ฮุกแห่งความลึกลับ จะเน้นการสร้างจินตนาการอย่างเมืองร้างดิจิทัล เพื่อไปกระตุ้นต่อมความอยากรู้ของเราแทน ถ้าจะให้สรุปแบบง่าย ๆ เลยนะ แบบลึกลับจะใช้ความอยากรู้เป็นตัวนำ แบบตั้งคำถามจะใช้ความสงสัย ส่วนแบบสร้างความน่าทึ่งจะใช้หลักฐานมาล่อใจ ซึ่งทั้งหมดนี่แหละ คือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่แบบโคตรทรงพลังเลยครับ เอาล่ะพอเราเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังของฮุกพวกนี้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่ปังๆ ได้ยังไง มาดูกันเลย
คือต้องบอกว่าฮุกพวกนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะ แต่มันคือแกนหลักของสูตรสำเร็จง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำตามได้เลย เพื่อเอาไปสร้างเป็นวิดีโอสั้น หรือคอนเทนต์เสียงให้มันปังๆไงล่ะ
ซึ่งสูตรสำเร็จที่ว่าเนี่ยมีแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นเอง ตั้งแต่การสร้างบรรยากาศ ไปจนถึงการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละสเต็ปเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เริ่มเลย เปิดด้วยเสียงทุ้มๆ กับเพลงประกอบที่มันลึกลับๆหน่อย จากนั้นก็ใส่ซับไตเติลตัวเบ้อเริ่ม สีแดงๆ เหลืองๆ บนคีย์เวิร์ดสำคัญอย่าง ล้าน AI ถูกทิ้ง พอใกล้จะจบก็สั่งไปเลยตรงๆ คอมเมนต์ AI เพื่อรับสูตรลับฟรี และสุดท้ายก็แค่ยิงแอดไปหาคนอายุ 25-45 ที่สนใจเรื่อง AI กับธุรกิจออนไลน์ เห็นไหมครับว่ามันเป็นระบบมากๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เลยนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะว่า จริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้ เรื่องเล่าหรือว่าตัวเทคโนโลยีกันแน่ คือในยุคที่เหมือนเป็นการตื่นทอง AI แบบนี้เนี่ยนะ การเล่าเรื่องที่มันโดนใจเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนพลั่วที่ช่วยให้เราขุดเจอทองคำได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะบางทีเนี่ยเรื่องราวที่ห่อหุ้มเทคโนโลยีเอาไว้ อาจจะมีค่าไม่แพ้ตัวเทคโนโลยีข้างในเลยก็ได้นะ
สุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในเศรษฐกิจยุคใหม่แบบนี้ ระหว่างอัลกอริทึมที่ซับซ้อนสุดๆ กับเรื่องเล่าที่มันจับใจคนได้อยู่หมัด อะไรกันแน่ที่มีค่ามากกว่ากัน